สำบายดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวภาสพาเลาะคือเก่าครับ หากินคือเจีย หากินคือค้างคาวครับ ถนนหมายเลข 3344 สมุทรปราการเด้อครับ เลี้ยวซ้ายครับ ตรงไปสำโรงครับ ตรงไปสำโรงเด้อครับ เลี้ยวซ้ายสมุทรปราการครับ มื้อนี้หาเลาะทำมาหากินสมุทรปราการครับ มื้อนี้ 8 ล้านครับ ภารกิจมื้อนี้ครับ ชมบรรยากาศตอนคืนเด้อครับ ใผเคยอยู่ทำงานอยู่แถวสมุทรปราการครับ ตรงไปสำโรงครับ เลี้ยวซ้ายสมุทรปราการครับ บ่าวภาสหาแต่ถ่ายคลิปครับ ให้หมู่ครับ หาจะเปลี่ยนครับ อันนี้ไปถ่ายคลิปครับ ชมบรรยากาศเด้อ คลิปนี้บ่าวภาสลงตอนคืนเลยเด้อครับนี่ มักคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เด้อครับเด้อ พี่น้องทางต่างประเทศครับ พี่น้องทาง สปป.ลาว และพี่น้องในประเทศครับ เป็นกำลังใจให้เด้อครับเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ ภารกิจ 8 ล้านครับ เหลืออีก 3 ล้านครับ ออกมาแต่โรงงาน 6 โมงครับ ลงไปแล้วห้าครับ เหลือสามครับ มา 8 ล้านครับ ภารกิจมื้อนี้ครับ บางกะปิตรงไปเด้อครับ บางกะปิครับ วัดด่านสำโรงเลี้ยวซ้ายครับ ขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ รถกะเต้นครับ ภาพกะสิบุบบับบุบบับ เพราะว่าภาพเอามือจับเอาเด้อครับ บ่มีขากล้องคือเก่าครับ กล้องน้อยๆครับ ใจรักครับผม ถนนศรีนครินทร์ครับ ถนนเส้นนี้ครับ ตรงไปออกบางนาหมดแล้วครับ บางนาเลี้ยวซ้ายครับ ออกไปถนนบางนาครับ บางนาตราดไปชลบุรีหมดแล้วครับ ถนนศรีนครินทร์เด้อครับ ไปบางกะปิหมดแล้วครับ ทักทายคอมเมนต์มาติชมได้เด้อครับเด้อ ใต้คลิปครับ บ่าวภาสสิตอบ อาจสิตอบช้าแน่ครับ ก็ตอบทุกคอมเมนต์แหละครับ ขอโทษขออภัยตอบช้าก็ได้ครับ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า บ่าวภาสก็ให้กำลังใจทุกคนครับ อาจสิตอบช้าแน่เด้อครับเด้อ ขอโทษขออภัยครับ รถก็เปลี่ยนขับเรื่อยครับ สามมื้อสามยี่ห้อครับ รถสัตว์นี่ รถหลายครับ หลายยี่ห้อครับ ถนนสุขุมวิทเลี้ยวซ้ายครับ สำโรงเลี้ยวซ้ายนะครับ วัดบ่าวภาสเคยเฮ็ดงานอยู่แถวสมุทรปราการอยู่ครับ แต่ช่วงอายุ 20 กว่าปีก็มาเฮ็ดงานแถวนี้แหละครับ แถวสมุทรปราการ แถวสำโรงนี่ครับ เคยอยู่นี่อยู่ครับ หลายปีได้อยู่นี่ แล้วคงสิเกือบแจ้งพุ้นนะครับ ฮอดโรงงานก็ประมาณ ถ้าบ่ติดขัดหยังก็ประมาณ 6 โมงครับ ฮอดโรงงาน ประมาณ 6 โมงครับ หากินแถวสมุทรปราการครับมื้อนี้ หากินคือเจียครับ หากินคือค้างคาวครับ ภารกิจเดี๋ยวนี้ไปอันล้านครับ สมุทรปราการ 13 โลครับ พระโขนง 8 กิโลครับ บางนา แยกบางนา 4 กิโลครับ อันนี้ถนนบางนาตราดเด้อครับเด้อ มุ่งหน้าไปสมุทรปราการครับ ชมบรรยากาศตอนกลางคืนครับ เบิ่งคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อครับ กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวภาสพาเลาะนี่เด้อครับ
จอดไม่มีกรวยด้วย สวย
บางนา 2 กิโลครับ พระโขนง 6 ครับ สมุทรปราการ 11 กิโลครับ ถนนสรรพาวุธพระโขนงสมุทรปราการชิดซ้ายครับ ทางด่วนดินแดงดาวคะนองพระรามเก้าแจ้งวัฒนะตรงไปครับ ทางด่วนครับ สมุทรปราการเลี้ยวซ้ายครับสรรพาวุธถนนหมายเลข3102ตรงไปครับ แยกบางนาเด้อครับนี่ แยกไฟแดงบางนาครับ ตรงไปขึ้นทางด่วนครับ ตรงไปสรรพาวุธครับ แยกบางนาเด้อครับนี่ ครับตรงไปพระโขนงครับ พระโขนงเอกมัยตรงไปครับ ถนนพระราม 4ครับ